สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ รับชมช่อง นายดินดัมซิ่ง ทรัพย์สิงห์ทองครับ มาครับ ร้อยสี่สิบครับ เอส เค ร้อยสี่สิบ ครั้งแรกครับ ครั้งแรก โอ้โห เร็วจัดครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ที่ผมขับ เอส เค ร้อยสี่สิบ ครับ ผมก็เคยขับมาแต่รุ่นสองร้อยนะครับ สองร้อย Mark X คันนี้ก็เป็นร้อยสี่สิบรุ่นแปดสวัสดีครับช่างเก่งสวัสดีครับพี่เก่ง สวัสดีครับไปขับร้อยสี่สิบครั้งแรกครับ มันก็จะจวดเลยนะพี่น้องนะ อุ้ยของเขาดีดีครับพี่น้อง ตอนเย็นๆสวัสดีครับผมสวัสดี มาเป็นมวยแทนครับเป็นมวยแทนให้เสียเปาเขา นี่ครับมารับจ็อบครับรับจ็อบค่าแรงก็สามขวดเหมือนเดิม <laughs> ขับ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ คันนี้เพิ่งได้ หกพัน กว่าชั่วโมงครับคันนี้ เร็วมากครับอุ้ยสุดยอดเลยคันนี้นะผมบอกตรงๆเลย เนี่ย ถ้าได้สักคันนะพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่นเรศสวัสดีครับสวัสดีครับทเวนตี้สวัสดีครับ นี่ทเวนตี้ พี่ไม่ได้เป็นของตัวเองก็ได้ขับก็ยังดี <laughs> นี่ครับ ของผมขับแปดร้อยบ่ขับดอกร้อยร้อยยี่สิบสองร้อยเออ สมมา ซื้อเอาซื้อเอา โอ้ยไม่มีเงินดอกพี่น้อง นะครับ ผมมีเงินดอกพี่น้อง นี่จะขับให้เพิ่นนี่ละ จำนี่ก็ดีใจแล้วครับ ความอ่าความใฝ่ฝันนะความใฝ่ฝันของคนที่รักในอาชีพรถขุดนะครับเขาก็อยากขับรถใหม่ๆกันทั้งนั้นนะ รถใหม่ๆสภาพดีๆสภาพสวยๆครับกันทั้งนั้นนะครับ น้อยคนนะที่จะไม่ได้ขับนะครับ บางคนก็เริ่มต้นมาจากรถเก่าครับ ขับรถเก่ามาก่อน ขับรถเก่ามาแล้วก็ค่อยขยับมาเป็นรถใหม่ครับ สักวันต้องเป็นของเราใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่ ใช่เลยครับ เร็วมาก Twenty ผมบอกเลย Twenty เอ็กซ์ เอ็ม เลย ในในในตระกูลโกโกเบโก้นะ เอ็กซ์ เอ็ม นี่ผมว่ามัน มันมันมันเร็วจัดตอบโจทย์ประหยัดน้ำมันครับ เนี่ยเร็วมากเลย ตักดินวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองร้อยกว่าเที่ยวนะตักเลยดินใส่หกร้อย ผมว่านะ เนี่ยเร็วมากครับ ไม่ทันอ่ะเอาง่ายๆไม่ทันอ่ะ แบบว่า ใช่ใช่ใช่ ราคาไม่ตกอ่ะรถรุ่นพวกนี้ ราคาไม่ตกครับ อยู่ไสนี่ อยู่อ่านี่ไม่ไปอยู่ไอ้ โล่งปูโล่งอันโล่งยางบักต่อยได้ป่ะเนื้อควงไหมนี่ไหม อยู่ข้างทางยางนี่ไหม ใกล้ๆป้อมย่ำเหรอครับแมนแมนแมน เลยไอ้ป้อมย่ำน้องไหลมาประมาณกิโลหนึ่งหรือห้าร้อยเมตรนี่แหละประมาณนี้แหละ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าปอนสวัสดีจ้า ปอนพากินมาเที่ยวสวัสดีจ้า ตอนนี้ไอ้เจ้าของแมคโครมันไปย้ายรถครับ ไปย้ายรถแมคโคร มันก็เลยให้ผมขับแทนมันก่อนครับผมก็เลย ต้องขับแทนมันครับนี่เลยตักหินครับ แล้วก็เก็บพวกดินพวกนี้ออกครับ เนี่ยเก็บดินข้างๆเนี่ยเนี่ย คือหินมันเกะกะแมคโครครับมันต้องเอาหินกองหินก่อน เจ้าสี่ยังไปยิง ชวดดีแท้สุดเท่านั้นครับ เร็วมาก พูดตรงๆเลยเร็วมากจากดินวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยเที่ยวนะ นี่น่าเลยคนเขาถึงนิยมเล่นกันครับ แต่ถ้าเป็น รุ่นฮิตติดชาร์จจริงๆก็เป็นมาร์คทีนะ อยากเห็นหน้าคนขับไม่เอาจัดให้ครับจัดให้นี่คนขับครับ ต้องอยู่ในหน้ากากนะครับถอดไม่ได้นะครับเพราะว่าที่นี่บริษัทมันเคร่งครัดครับ เขาต้องให้ใส่หน้ากากขับรถครับ ไม่ใส่หน้ากากไม่ได้ครับ ใครไม่ใส่หน้ากากเขาไม่เข้ามานะครับสวัสดีครับเสียยางสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้ยผมมาอ่อนซ้อนเถอะเนาะ อย่างนี้สมาเร็วขักแท้รถนี่สมาเร็วขักแท้ ชุดอวกาศพร้อม <laughs> รุ่นฮิตไม่แพ้มากทีใช่ใช่ครับถูกต้อง แต่ราคามันตึงครับราคามันตึงรถพวกนี้นะ ก็คือถ้าคนไม่มีตังค์จริงๆก็ไม่สามารถเล่นได้ครับรถขนาดรถมือสองก็ไม่ต่ำกว่าสองล้านครับ คันนี้ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็กซ์ เอ็ม อ่าเห็นเจ้าของว่าเขาจะขายอยู่ที่สองล้านสองแสนครับคันนี้ครับ ราคามันตึงครับสวัสดีครับนันทวัฒน์ ราคามันตึงครับ รถรุ่นนี้ จับต้องยาก ต้องแบบคนมีเงินจริงๆครับ เด็กที่บ้านวิ่งได้ยัง โอ้ลูกสาวใช่ไหมครับยังยังครับยังกำลังต่อเตะครับ ลูกสาวต้นข้าวกำลังต่อเตะครับ ขอเมียซื้อเลยอ้ายางโอ้ย เขาไม่ซื้อให้เราหรอกครับ เราต้องหาเงินซื้อเองนี่แหละสวัสดีครับอ่า ถ้าเก็บสีรายละเอียดราคาขึ้นใช่ คันนี้นะ คันนี้ถ้าไปเก็บสีนี่ไม่ต่ำกว่าสองล้านครับสองล้านห้า เพราะว่าสภาพมันยังดีครับคันนี้ รถหกพันชั่วโมง คนขับ คนขับบอ บอท่านใจครับเองเลยบ่แมนครับแมนครับ มันซ่าครับ มันตุยมุยตุยมุยตุยมุยผมรับเองเลยครับ ซ่า มันลีลาครับมันลีลา ปักเชียร์ปอมันลีลาครับ เขาไม่ตักถึงพื้นดินนะครับเขากลัวมันเป็นดินเพราะว่าหินพวกนี้ต้องไปเป็น อ่าส่วนผสมของอ่าแพยาง แพปูถนนครับ ยางมาตอยนะพี่น้อง พี่น้องเขายางมาตอยสำเร็จวะ แท่นปูนแท่นแท่นผสมครับสวัสดีครับอ่า อ่าอะไรวะเนี่ย พี่พี่พี่ตัวเอ็นขึ้นก่อนนะ <laughs> ไอ้ถามแน่ถ้ากู้ท่อสอเนี่ย กู้ได้เท่าไรพี่แบบรายปี คุณมีนาเท่าไหร่ครับ ให้ถามก่อนปอนปอนมีนาเยอะไหม มีที่นาที่สวนที่บ้าน ที่อะไรแล้วทีนี้อ่าเขาประเมิน เขาประเมินกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปถามปรึกษาธกสใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ ต้องเอาที่ไปประเมินอยู่ที่กรมที่ดินก่อนนะครับ เอาที่ไปประเมินอยู่ที่กรมที่ดิน ไปประเมินอยู่กรมที่ดินปุ๊บอ่า แล้วนี้ปอนก็กลับมาที่ธกส แล้วก็ถามธกสว่าธกสจะให้เรากู้เท่าไหร่ สมมุติว่าที่เราประเมินได้สามล้านธกสอาจให้เรากู้สองล้านครับ ถ้าถ้าถ้าเราเป็นลูกค้ารายใหม่นะ ลูกค้ารายใหม่เขาก็จะให้ให้กู้ไม่เยอะครับเขาก็ให้กู้ไม่เยอะนะครับ เมีย เมียให้มือสองร้อยเก็บ <laughs> เท่าตายพอดีครับพี่น้อง ว่าได้ไปใช้ดอกพี่น้องเท่าตายพอดี วาสนา วาสนาบ่ได้เป็นของเจ้าของได้ครับกันยังดีเป็นบุญดากครับพี่น้อง นี่เอิ้นบุญดากพี่น้องบุญดากเฮ็ดหยังเพื่อนขับร้อยสี่สิบแล้วเว้ย ร้อยสี่สิบ เอ็กซ์ เอ็ม แล้วเว้ยบักออด จากร้อยสี่สิบ เอ็กซ์ เอ็ม มา โอ้ของใหม่นี่มันดีเนาะ ทำอะไรก็คือคือไปหมดเนาะรถนี่เนาะ เฮ้ย สร้างไส้สร้างหัวนี่ท่านคิดท่านใจเว้ยรถไม่เว้ย มึงเผาถ่านแล้วหรอวะธุรกิจมืดมึงอ่ะ เอาวะธุรกิจมืดมึงเผาถ่านแล้วไป สองร้อย เอ็กซ์ เอ็ม เฮาก็ขับมาแล้วอู้ยมันขับสองร้อย เอ็กซ์ เอ็ม อ่ะ กูขับสองร้อยสามสิบ เอ็กซ์ เอ็ม พูนน่ะว้า มาสู่กูดอกมาสู่กูดอก มึงได้หัวเก๋งนั่งหลังกับหูหรือตัวว่ารุ่นไหนนี่ อาจจะเป็นแฟนหรือ เอฟ ซี หรือนั่นตัวยงนี่ เขารู้เลยว่าครับรุ่นไหนนี่แต่มึงได้หัวเก๋งนั่งหลังก็รู้ตัว มึงเอาท่านอยู่สิท่าน นี่เห็นบ่นี่ขับอยู่นี่ เร็วครับกันมา โอ้ยรถไหม มันต่างจากกันคันอยู่เฮียนเถอะ คิมเด็กใต้ล่าฝันเสียดินได้ รุ่นแปดเขาไปสิบเอ็ดแล้วโอ้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมครับ ทำไงได้เนาะ อ่าผมว่าธกส บ่ บ่ค่อยดีปานไหนครับขนาดตาเป็นลูกค้าธกสสิบปีแล้วเราพาไปเสียเขายังให้สองแสนกว่าบาทหนึ่ง ก็ ถ้าที่ เอางี้พี่ผมจะเล่าให้ฟัง ถึงเราจะเป็นลูกค้าชั้นดีก็จริงแต่ที่เราไม่เยอะครับ อ่าธนาคารเขาจะแยกเป็นเรทลูกค้าจะมีเรท สาม เอ บวก สอง เอ บวก หนึ่ง เอ บวกนะครับธกสนะครับ แล้วถือว่าคุณยืมมาหนึ่งแสนบาท แต่คุณมีที่ได้แค่หนึ่งแสนบาทคุณจะเป็นลูกค้าดีขนาดไหน คุณจะส่งไม่เคยบิดพลิ้วก็ตามแต่คุณก็ได้ปล่อยกู้ได้แค่นั้นครับเพราะว่าที่คุณไม่เยอะ ถ้าที่คุณเยอะมีที่ดินเยอะ คุณเป็นลูกค้าชั้นดีคุณจะเอาเท่าไหร่ครับ คุณเอาตามที่คุณสามารถส่งได้เลยนะครับ อย่างแม่ผมอ่ะ ก็เป็นลูกค้าชั้นดีครับแล้วก็ทีนี้ก็มีที่ทางก็พอพอมีครับ ทีนี้เขาก็ให้ประมาณสองล้าน สองล้านนะครับ ก็ไม่กู้ก็ไม่กู้อ่าก็ไม่ได้กู้ถึงสองล้านนะครับเราก็กู้แค่ล้านหนึ่ง ล้านห้าประมาณนี้นะครับเราก็ต้องพอประมาณตนด้วยครับไม่ใช่ว่าอ่าเขาให้เขาเขาให้เท่าไหร่เราก็จะเอาหมดไม่ได้นะ เพราะว่าเผื่อเรา ส่งไม่ได้หรือส่งไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะ รัดตัวเองนะครับแต่ดีอย่างหนึ่ง สำหรับลูกค้าธกสนะครับดีอย่างหนึ่งก็คือ อ่า มันไม่เหมือนธนาคารมันไม่ได้ส่งเป็นรายเดือนนะครับดอกเบี้ยก็ รายปีถ้าคุณกู้มาหนึ่งล้าน ดอกก็เจ็ดบาทครับร้อยละเจ็ดบาทต่อปีคุณก็เสียดอกเจ็ดหมื่นบาทถ้าคุณไม่มีเงินต้นส่งคุณก็ส่งเฉพาะดอกเจ็ดหมื่นบาทได้ครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไปกู้ธนาคารเราก็ต้องส่งทั้งต้นส่งทั้งดอกธนาคารนะครับแต่ ทุกเดือน ถ้าเดือนไหนคุณไม่ส่งเขาก็จะทบดอกทบต้นคุณนะครับแล้วก็ทำให้คุณลำบากภายหน้านะครับนี่คือเป็นระบบธนาคารพาณิชย์ปกติ เช่นกสิกรไทยกรุงไทยออมสิน อะไรพวกนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่เลือกใช้ธกสก็เพราะว่า มันเป็นรายปี ถึงเราไม่มีเงิน อย่างนั้นเราก็ส่งแค่ดอกก็ได้ครับดอกเบี้ยแต่เราก็จะเสียประวัติลูกค้านะครับ เราก็เสียเราก็จะเสียประวัติลูกค้า จากเราเคยเป็นลูกค้าชั้นดีที่เคยได้ สาม เอ บวกมันก็ไม่ได้นะหมายถึง เล่าตายครับวิ่งหวัง เดือนวังหันเมษา เล่า ทางเหตุประกันของธกสเขาให้แค่สองแสน แต่เรื่อง แต่เรื่องเงินยืม นี่สุดยอดแต่เรื่อง แต่เรื่องเงินยืมธกสนี่แหละสุดยอด <laughs> อ๋อ เงินประกันเล่าบ่ โอ้มันก็แม่นครับแล้วแต่น่าจะเป็นสมาคมมั้งสมาคม ชาวนากิจลูกค้าธกสแม่นบ่ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ ถ้าการถ้ามีการเกิดการเสียชีวิตขึ้นมาครับ แม่นครับอืมวางสันเนาะ สุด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  โอ้เสียงฉีดน้ำมันไหม โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ